สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงลุกลามบานปลายอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเหล่าคนดังศิลปินดาราในวงการบันเทิง ที่ต่างทยอยออกมาแจ้งผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด -19 ล่าสุดนักร้องหนุ่มปั๊บโปเตโต้ก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่ได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมแจ้งข่าวผลตรวจ RT-PCR พบเชื้อโควิด -19 โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า ผมพบเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งโดยปกติผมจะตรวจ ATK เกือบทุกวันเป็นประจำ และวันนี้ผมก็ทำการตรวจตอนเช้าหลังตื่นนอนโดยวิธีแยงจมูก ไม่ได้กวาดคอนะครับ ผลคือไม่พบเชื้อ แต่ตกบ่ายผมมีอาการระคายคอ จึงทำการตรวจ ATK อีกครั้ง โดยการกวาดคอ ที่ตรวจขึ้นว่าพบเชื้อครับ และเพื่อความแน่ใจ ผมพยายามตรวจซ้ำอีกหลายครั้ง ขึ้น 5 ครั้งไม่ขึ้น 3 ครั้ง รวมแล้ว 8 ครั้ง จึงได้ไปทำการตรวจ RT-PCR ผลปรากฏว่าพบเชื้อครับ ตอนนี้ผมได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามที่แพทย์แนะนำแล้วครับสำหรับใครที่เพิ่งใกล้ชิดผมไป 2-3 วันก่อน ผมต้องขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับ และผมต้องขอโทษทางผู้จัดหลายท่าน เพื่อนๆในวง ทีมงานโปเตโต้ พี่ๆเพื่อนๆที่รอจะพบกันตามต่างจังหวัดต่างๆ ผมต้องขออภัยที่ไม่สามารถไปเล่นดนตรีได้ในช่วงนี้ครับ ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน ด้วยความห่วงใยครับ แล้วจะกลับไปชดใช้ให้อย่างสาสมครับ ขณะที่ใบเตยสุวพิชญ์ภรรยาสาวก็ได้ออกมาแจ้งผลผ่านอินสตาแกรมผลตรวจยังเป็นลบ และจะทำการกักตัวต่อไปเพื่อสังเกตอาการ โดยเจ้าตัวได้ระบุว่า สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทราบว่าพี่ปั๊บพบเชื้อโควิด เตยได้ทำการตรวจ ATK ซึ่งตอนนี้ผลยังไม่พบเชื้อนะคะ และเตยจะทำการกักตัวต่อไปเพื่อสังเกตอาการ เตยต้องขอโทษทางผู้ร่วมงานทุกท่านด้วยนะคะ รอดเมื่อไหร่จะรีบกลับไปลุยงานอย่างเต็มที่ค่ะ ท่ามกลางกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ที่ส่งให้อย่างล้นหลามค่ะ